สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero นะครับ วันนี้อยู่กับผมตั้มจากรายการ Crypto Turn Pro นะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมา แนะนำวิธีดู Exchange ที่ มีความน่าเชื่อถือ แต่ ในสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าจะน่าเชื่อถือแค่ไหนก็ ก็ต้องระวังอยู่ดีนะครับ อาจจะต้องกระจายไป ในหลายๆ Exchange ด้วย แต่ก่อนที่จะไปดูวิธี เลือก Exchange นะครับ ก็ขออัปเดตข่าวของทาง Zipmex กันนิดนึงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูวิธี เลือก Exchange นะครับ ขออัปเดตข่าวของ Zipmex กันนิดนึงก่อนนะฮะ ทาง Zipmex เนี่ยมีการอัปเดตน่าจะวันเว้นวันนะครับผมก็ติดตามมาตลอดเนาะ ล่าสุดนะครับที่มีไลฟ์จาก ซี อี โอ นะครับก็คือเขาพูดถึงตอนนี้ Zipmex ก็มีการเจรจากับนักลงทุนนะครับเขาบอกว่ามีนักลงทุนหลายคนที่กำลังสนใจ ที่จะทำ due diligence กันนะครับแล้วก็จะมีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันต่อไปนะครับซึ่งเขาบอกว่าการเจรจาเนี่ยถือว่ามีความคืบหน้าค่อนข้างสูงนะครับ ยังไงตรงนี้เขาก็จะมีการรายงานเรื่อยๆนะครับว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะฮะถ้าใครอยากติดตามอัปเดตแบบเรียลไทม์ก็ สามารถติดตามได้ทางเพจของเขานะครับหรือว่าทาง ไลน์ Official ของ Zipmex นะครับก็จะมีประกาศ อยู่ตลอดอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้มีหลายคนถามผมมาว่า บริษัทเป็นหนี้เนี่ย จะยังมีคนอยากซื้อไหมเออจะมีนักลงทุน เข้ามาลงทุนจริงๆเหรอเอ่อในเคสของ Zipmex เนี่ยอย่างที่เราทราบกันไปแล้วเนาะก็คือ หนี้ที่ที่เกิดขึ้นนะครับ มีมูลค่าอยู่ที่ ประมาณห้าสิบล้านแล้วกันนะครับห้าสิบล้านดอลลาร์ หนี้ที่เกิดขึ้นก็เอ่อ จะอยู่ที่ Celsius นะครับห้าล้านแล้วก็อยู่ที่ Babel อีกประมาณสี่สิบหกล้านส่วนในการที่จะมีนักลงทุนเข้ามาลงทุนไหมนะครับผมมองว่าตัวเลข เมื่อคิดเป็นเงินบาทเนี่ยประมาณพัน พันกว่าล้านนะครับถ้าบริษัทไหนหรือนักลงทุนจะเข้ามาลงทุนเนี่ยผมคิดว่า อาจจะต้องเป็นเรื่องของการ รีแบรนด์เลย ถ้าให้คนมา มาเทรดมาอะไรใน Zipmex เนี่ยคนอาจจะ ไม่ค่อยมั่นใจแล้วนะครับเพราะว่ามันมัน มันเป็นเรื่องของแบรนด์เนาะแล้วก็ การทำที่ผิดพลาดเนี่ยมันก็ทำให้ให้ความเชื่อมั่นมันหายไปนะครับ ทีนี้ผมมองถึงประเด็นเข้ามาเหมือนซื้อ license license ของกลตที่ให้กับบริษัทเนี่ย ไม่ได้ได้กันมาง่ายๆนะครับ มีกระบวนการขั้นตอนหลายอย่าง อย่าง Zipmex เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย รู้สึกว่าจะเกือบสองปีนะครับกว่าเขาจะได้ license มา ถ้ามีบริษัทใหญ่ๆยกตัวอย่างนะ <coughs> ไม่ได้ชี้นำอะไรนะครับ อย่างเช่น ซี พี นะครับหรือว่า Central อย่างเงี้ยครับอยากจะเข้ามาทำธุรกิจด้านนี้ เออแล้วเข้ามา take over แล้วก็ rebrand ใหม่นะครับ อาจจะทำ exchange ใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ เอาแบบโหดๆเทพๆเลยนะครับ แบบ Binance ระดับระดับ Binance อะไรอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เทรดแค่ในไทย แต่ถ้าเขา take Zipmex เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะได้ทั้ง สี่ ประเทศเลยไหมนะครับ ถ้าได้นี่ก็ยิ่งโอเคเลยนะฮะ แล้วก็อาจจะอัดแคมเปญไปนะฮะ เทรดอย่างเดียว อัดแคมเปญไปเริ่มใหม่นะครับ ค่าเทรดให้มันถูกลงหน่อย เพราะว่าในไทยนี่แพงเหลือเกินนะครับ จุดนี้ผมว่าน่าสนใจถ้าจะมา take นะในในราคาที่ ประมาณนี้นะครับ แล้วอาจจะได้ resource ต่างๆนะครับฐานผู้ใช้อะไรบ้างเนี่ยครับที่ที่ได้มาจากฝั่ง Zipmex ถ้าออกมาท่านี้นะครับ มีความเป็นไปได้กับยอดหนี้ที่ไม่ได้สูงจนแบบเกินไปนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่ได้รับผลกระทบเนาะ เพิ่งมีข่าวนะครับ ให้เข้าไปกรอกข้อมูลจากเว็บกลตนะ นะครับ อันนี้ก็ตามลิงก์นี้เลยนะครับ วิธีการก็ไม่มีอะไรนะครับ เข้ามาที่เว็บของกลตแล้วก็กดไปที่ ลิงก์ตรงนี้นะครับ ก็จะกรอกข้อมูล กด next ไปก่อนนะครับ กรอกข้อมูลชื่อนามสกุลอะไรพวกนี้นะครับเราได้รับผลกระทบด้านไหนนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น C wallet เนาะ Trade wallet ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ เพราะมันยังถอนได้อยู่ หรือว่ายังเทรดได้อยู่นะครับก็กรอกข้อมูลไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็กรอกไปก่อนแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับในฝั่งของ Zipmex ทีนี้มาที่ การเลือก Exchange นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีเว็บอย่าง CoinGecko หรือ CoinMarketCap นะครับ ที่จะทำการแสดงข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญคริปโตเกี่ยวกับ Exchange เกี่ยวกับ DeFi นะครับ ให้เราเข้ามาดูได้อยู่แล้วนะครับ คล้ายๆกับเว็บของ Settrade เลยนะฮะ วิธีการก็คือให้เราเข้ามาที่ Exchange ตรงนี้นะครับอ่ามันก็จะมี Crypto Exchange นะครับ Decentralized Exchange อันนี้พวกนี้จะเป็นใน DeFi นะครับในแล้วก็มี Derivative เนาะเราเลือก Crypto Exchange ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมี Trust Score ให้นะครับอ่าก็คือเป็นระดับความน่าเชื่อถือเนาะ อันนี้ก็ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ถ้าปัจจุบันนะฮะมองว่า top สิบเนี่ยพอได้ แต่ถ้าเอา safe ลงมาหน่อยเอา top สามพอนะครับ อ่ะจังหวะนี้คือเชื่อใจอะไรยากเนาะ อันนี้คือจะเป็นระดับ Exchange แบบ global นะครับ ถ้าเป็นในไทยเนี่ยเราก็ใช้ตามที่ได้รับการรับรองจากกลตแล้วกันนะครับ ทีนี้อันดับหนึ่งแน่นอนนะฮะ เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Binance นะครับ ก็มี Trading Volume นะครับ อยู่ที่ สี่แสนล้านบาท ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ โหดมากๆนะฮะ มีคนเข้ามาใช้งานเยอะมากๆนะครับ อันนี้คืออันดับหนึ่งของโลกนะครับ อันดับสองเนี่ยก็จะเป็น โอ เค เอ็กซ์ นะครับ โอ เค เอ็กซ์ อันนี้ก็ดูดีนะครับ เว็บไซต์สวยงามน่าใช้งานนะ แล้วก็อันดับสาม เอฟ ที เอ็กซ์ โอ เค เอ็กซ์ กับ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับ ในเรื่องของ Trading Volume แต่ก็ยังห่างไกลกับ Binance นะครับ อันดับหนึ่งของโลกอยู่ เยอะพอสมควรนะครับ ตรงนี้จะมีเหรียญให้ดูด้วยนะครับ ว่าเขามีเหรียญที่ list ทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ ส่วนใหญ่อันดับ top ๆนี่ก็จะหลัก สามร้อย กว่าเหรียญนะครับ อันนี้เวลาเขาเลือกเนี่ยเขาก็จะเลือกตัวที่มันมี volume นะครับ หรือว่ามีความน่าสนใจนะครับ เหรียญที่คนไม่เทรดกันแล้วนี่ก็จะถูก delist ออกไปนะครับ Visitor นะครับ อันนี้คือคือคนเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เป็นหลักร้อยล้านคนเลยนะครับ อันนี้ก็ระดับ เก้า ล้านนะครับ อันนี้ สิบแปด ล้านนะครับ ถ้าตอนนี้นะครับผมว่าเอาแค่ สาม ค่ายนี้หลักๆพอนะครับ ถ้าเป็นของไทยก็เลือกตามที่กลตรับรองนะครับ ชอบค่ายไหนก็เลือกค่ายนั้นนะฮะ อีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้มันก็จะมีข่าวของ KuCoin ตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีประเด็นเรื่องของเอ่อบอกว่า KuCoin เนี่ยได้มีการไปลงทุนอะไรพวกนี้นะครับกับ Luna แล้วก็มันมีปัญหานะครับ อาจจะทำให้ liquidity หรือว่าเงินที่อยู่ใน exchange ของเขาเนี่ย เรียกว่าสภาพคล่องไม่เพียงพอแล้วกันนะครับ อาจจะถอนมาไม่ได้ ตรงนี้ก็ถูกพูดถึงถูกรีทวีตใน Twitter เยอะนะครับ ก็ทาง ซี อี โอ ก็ออกมาพูดแล้วนะครับว่ามีนะครับ เรามีเรามีเงินนะครับ แต่จังหวะนี้อย่างที่บอกนะฮะ เราไม่เชื่อใครแล้วนะครับ ใครมีใน KuCoin ผมว่าเอาออกมาก่อน มันก็จะร้อนๆหนาวๆหน่อยเนาะ <laughs> ออกมาก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าถามผมตอนนี้คือผมว่า top สามเนี่ยโอเคแล้วนะครับ ส่วนใครจะลองไปอีกจริงๆใน top สิบก็ใช้ได้แหละฮะ แต่ว่าจังหวะนี้เอาแค่ top สามก็พอแล้วกันนะครับ ให้ตลาดมันดีๆก่อนค่อยว่ากัน โอเค หลักๆที่ผมใช้ตอนนี้นะ ก็จะมี Binance กับ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยสมัครสมัครไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวจะต้องไปลองหน่อยละนะฮะ อันดับสองเนี่ย ก็เลือกดูนะครับ เลือกดูแล้วกันนะครับ ว่าอยากจะใช้งานตัว Exchange ตัวไหน ไม่ควรจะอยู่อันเดียวนะ ควรกระจายไปบ้างนะครับ ส่วนตัวไหนที่จะเป็นตัวโฮยาวๆนะครับ ที่เราอยากจะถือเก็บยาวๆเนี่ย ในช่วงตลาดนี้ก็ควรจะ ทำเรื่อง Self Custody นะครับ ก็คือเราจะเก็บเหรียญของเราเอง ใครยังไม่รู้จัก Hardware Wallet เนี่ยก็ควรจะเริ่มศึกษาแล้วนะครับ ในส่วนของ Hardware Wallet เนี่ยยังยังไม่ได้ทำคลิปให้นะครับ แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวจะทำเป็นซีรีส์ Hardware Wallet อยู่นะครับ ผมก็มีตัวหลักๆอยู่ สอง อันก็คือ Trezor นะครับ กับ Ledger นะครับเดี๋ยวจะมาทำเป็น how to ให้ว่าพอได้เครื่องมาแล้วนะครับทำยังไง หรือว่าการไปซื้อเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับ ก็การซื้อเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็อยากแนะนำให้ซื้อตรงจากผู้ผลิตเลย ก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขานะครับ เช็คให้ดีว่าเป็นเว็บไซต์ที่ถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็สั่งเข้ามาเลย ก็จะเสียภาษีอีกนิดหน่อยนะครับ แต่เวลาสั่งกับเว็บผู้ผลิตโดยตรงเนี่ย มันก็จะมีส่วนลดอยู่ มันก็จะแจกมาเรื่อยๆนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง สิบเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับหักลบกบกบกันไปเนี่ยก็ เผลอๆน่าน่าจะถูกกว่าในไทยนะอืมลองลองลองดูกันอีกทีก็ได้นะครับ แต่อาจจะรอหน่อย สองอาทิตย์ สามอาทิตย์นะครับ โดยประมาณ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ